เปิดตัวแฟนใหม่น้ำหนึ่งหลังหย่าค่ะล่าสุด 9 กุมภาพันธ์บริษัท 88 ทางแม่น้ำหนึ่งเองซึ่งลักษณะเป็นโรงงานชั้นเดียวนะคะพบว่าหน้าบ้านติดป้ายไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าเนื่องจากสถานการณ์โควิดเป็นพื้นที่กักตัวตั้งแต่ 4 ถึง 13 นอกจากนี้ทีมข่าวโทรศัพท์สายตรงไปถึงแม่น้ำหนึ่ง ก็ไม่มีการรับสายแต่อย่างใดนะคะทีมข่าวก็วิดีโอคอลพูดคุยกันในรุ่งค่ะซึ่งอายุ 23 ปีเป็นอดีตสามีแม่น้ำหนึ่งกล่าวว่าตนและแม่น้ำหนึ่งมีการพูดคุยเรื่องเซ็นใบหย่าตั้งแต่ตนออกมาจากบ้านแม่น้ำหนึ่งได้เดือนกว่าเพราะที่ผ่านมาพวกตนเคลียร์กันไม่ลงตัวกระทั่งวันที่ 8 กุมภาพันธ์เนี่ยศาลนัดพูดคุยกันจนถึงที่สามารถตกลงเซ็นใบหย่ากันวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเบื้องต้นแล้วนะคะศาลมีการตัดสินว่าต้องแบ่งสินสมรสส่วนลูกทั้ง3คนเนี่ยศาลให้แม่น้ำหนึ่งเป็นผู้ปกครองดูแลเพียงผู้เดียวแต่หากตนอยากจะเข้าไปเยี่ยมลูกๆสามารถเดินทางไปหาได้ทั้งนี้ตนก็ยอมรับว่านาทีที่เจอแม่น้ำหนึ่งร้องไห้เพราะว่าด้วยความผูกพัน4 ปีแต่ขณะนี้ก็รู้สึกโล่งใจและไม่มีอะไรติดค้างกันแล้วเพราะทุกอย่างกระจ่างชัดเจนนอกจากนี้เองเนี่ยก็จบได้ดีค่ะตนเองก็มีรักใหม่แล้วแต่ก็ยังสามารถพูดคุยกับแม่น้ำหนึ่งได้เหมือนเดิมเพียงแค่ลดสถานะและยังคงเป็นพ่อกับแม่ของลูกต่อมาทางทีมข่าวก็ได้เดินทางไปบ้านของนางสาวดุสิตาหรือว่าเอิญอดีตภรรยาของนายฟิล์มให้สัมภาษณ์ว่าตนเองเนี่ยยังไม่ทราบข่าวแม่น้ำหนึ่งจะเซ็นใบหย่ากับสามีเนื่องจากที่ผ่านมาไม่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์มือถือและไม่ขอออกความคิดเห็นใดๆหรือ ไม่อยากที่จะแสดงความคิดเห็นยุ่งเกี่ยวในเรื่องนี้แต่เรื่องของตนก็จะเซ็นใบหย่ากับอดีตสามีในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่อำเภอด่านขุนทดโดยอดีตสามีจะต้องชดใช้ค่าเลี้ยงดูให้ตนเป็นเงิน 80,000 บาทขณะนี้ก็กำลังพักผ่อนผ่อนจ่ายนอกจากนี้อดีตสามีจะต้องส่งเลี้ยงดูให้กับลูกสาวในวัย 8 ขวบ 6 เดือนแรกเดือนละ 3,000 สำหรับการหย่าในครั้งนี้ถือว่าจบกันได้ด้วยดีค่ะทั้งสองฝ่ายก็เริ่มทำใจได้แล้วรู้สึกโล่งใจหลังจากหย่าเสร็จก็เดินหน้าต่อทำมาหากินตามประสาไปขณะนี้ก็ยังไม่สามารถมุฟออนได้เต็มร้อยจึงอยากใช้เวลาอยู่กับลูกให้ได้มากที่สุดและยอมรับว่าเข็ดกับความรักเพราะตนเนี่ยปลูกต้นรักกับอดีตสามีมามากกว่า10 ปีพอเจอแบบนี้แล้วก็รู้สึกแย่อย่างไรก็ตามขณะเจอกันที่ชั้นศาลตนและอดีตสามีพูดคุยกันปกตินอกจากนี้อดีตสามีก็ทำหน้าที่พ่อล่าสุดนี้ค่ะก็เปิดตัวทางด้านของแฟนใหม่ของแม่น้ำหนึ่งเพราะว่ามีช่วงตอนบางตอนนะคะผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเนี่ยโพสต์คลิประหว่างที่แม่น้ำหนึ่งเองเนี่ยไลฟ์เปิดตัวแฟนใหม่ของแม่น้ำหนึ่งจะเป็นยังไงมาติดตามรับชมกันค่ะ